นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวน้อย หน้าตาน่าเอ็นดู เวลาเธอออกจากบ้าน เธอมักจะสวมหมวกแดงเสมอ ทุกคนจึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง วันนี้คุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดง เตรียมอาหาร ขนม และผลไม้ ตั้งใจไว้ว่าจะพาหนูน้อยหมวกแดงไปเยี่ยมคุณยาย แต่คุณแม่รู้สึกไม่ค่อยสบาย จึงให้หนูน้อยหมวกแดงไปตามลำพัง
ลูกต้องรีบไปรีบกลับ อย่าทะเลถลายนะจ๊ะ
คุณแม่บอกหนูน้อยหมวกแดงด้วยความเป็นห่วง หนูน้อยหมวกแดงได้ให้สัญญากับคุณแม่ แล้วก็เดินทางไปบ้านคุณยายด้วยความเบิกบาน บ้านของคุณยายอยู่ลึกเข้าไปในป่า ต้องใช้เวลาเดินถึงครึ่งชั่วโมง ขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเดินไปตามทางในป่า หมาป่าตัวหนึ่งก็โผล่ออกมา
สวัสดีจ้ะหนูน้อยหมวกแดง เธอจะไปไหนจ๊ะ
หมาป่าทักทาย หนูน้อยหมวกแดงไม่รู้ว่าหมาป่าตัวนี้เป็นหมาป่าเจ้าเล่ห์
สวัสดีค่ะ หนูจะไปเยี่ยมคุณยาย คุณยายไม่สบายค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างนุ่มนวล
เธอหิ้วตะกร้าใส่อะไรมาจ๊ะ
ผลไม้กับน้ำองุ่น หนูจะเอาไปฝากคุณยายค่ะ
แล้วบ้านของคุณยายอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ หนูน้อยหมวกแดง
อยู่ในป่าลึกค่ะ
หมาป่าแนะนำว่า
ทำไมหนูไม่เก็บดอกไม้ไปฝากคุณยายล่ะจ๊ะ ดูสิ มีดอกไม้สวยๆบานเต็มไปหมดเลย
หนูน้อยหมวกแดงจึงก้มลงเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน เวลาเดียวกันนั้นเจ้าหมาป่าก็วิ่งไปยังบ้านคุณยาย เมื่อหมาป่ามาถึง หมาป่าก็เคาะประตู
ใครน่ะ
คุณยายถามหมาป่าด้วยเสียงแผ่วเบา
หนูน้อยหมวกแดงเองค่ะ
หมาป่าดัดเสียง
หนูเอาผลไม้กับน้ำองุ่นมาให้ คุณยายช่วยเปิดประตูหน่อยสิคะ
ยายลุกออกจากเตียงไม่ไหวหรอกจ้ะ
คุณยายบอก
หลานกระตุกเชือกดึงสลัก แล้วผลักประตูเข้ามาเล ย
เจ้าหมาป่าเปิดประตูออก มันพุ่งกระโจนขึ้นไปบนเตียง แล้วกลืนคุณยายทันที หมาป่าเจ้าเล่ห์หยิบหมวกคลุมผมของคุณยายมาสวม เอาแว่นตาของคุณยายมาใส่ แล้วดึงผ้าห่มมานอนอยู่บนเตียง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงจึงเรียกคุณยาย
คุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ไม่มีเสียงตอบ หนูน้อยหมวกแดงพูดขึ้นอีก
หนูเอาผลไม้มาให้คุณยายค่ะ
ไม่มีเสียงตอบอีกตามเคย หนูน้อยหมวกแดงจึงเดินเข้าไปหาคุณยาย และรู้สึกว่าคุณยายดูแปลกไป
ทำไมหูคุณยายใหญ่จัง
จะได้ฟังเสียงหลานชัดๆไงล่ะ
หมาป่าดัดเสียง
ทำไมลูกตาของคุณยายโตจัง
จะได้มองเห็นหลานชัดๆไงล่ะ
หมาป่าตอบ
ทำไมฟันคุณยายแหลมจัง
จะได้เขมือบหลานไงล่ะ
แล้วหมาป่าก็กระโจนจากเตียง ตะครุบหนูน้อยหมวกแดงกลืนลงท้องทันที หมาป่ารู้สึกเหนื่อยล้ามาก มันนอนหลับสนิท กรนเสียงดังสนั่น ขณะนั้นเอง นายพรานเดินผ่านมา
ทำไมคุณยายกรนเสียงดังอย่างนี้
นายพรานสงสัยจึงเข้าไปดู เมื่อนายพรานเปิดประตูก็เห็นหมาป่านอนเหยียดยาวอยู่บนพื้น นายพรานยกปืนขึ้นจะยิง แต่นึกขึ้นได้ว่า หมาป่าอาจจะกลืนคุณยายลงไป จึงใช้มีดผ่าท้องหมาป่า
ช่วยกันขนก้อนหินใส่ท้องมันเร็ว ก่อนที่มันจะตื่น
ไม่ช้า หมาป่าก็ตื่น มันบิดขี้เกียจพร้อมหอนลั่น แล้วเดินออกมานอกกระท่อม ก้อนหินที่อยู่ในท้องกลิ้งไปกลิ้งมา เจ้าหมาป่ารู้สึกอึดอัดเดินไม่ไหว มันจึงล้มตัวลงนอนและตายไปในที่สุด เมื่อนายพรานลากหมาป่าจากไป หนูน้อยหมวกแดงพูดกับคุณยายว่า
หนูจะไม่ลืมคำเตือนของแม่ หนูจะไม่แวะเถลไถลที่ไหนแล้วค่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง